สวัสดีค่ะ นี่คือถั่วแปบนะคะ ถั่วแปบนะคะจะมีฝักที่แบนค่ะ เรามาพูดถึงลักษณะของลำต้นนะคะ ลำต้นของถั่วแปบนะคะจะเป็นเถาเลื้อยค่ะ มีความสูงนะคะประมาณ สอง เมตรค่ะ แต่นะคะต้นถั่วแปบนะคะสามารถแตกแขนงนะคะออกด้านข้างได้ค่ะ ต้นจะเป็นทรงพุ่มนะคะ ต้นจะมีอายุได้หลายปีเลยค่ะ รากนะคะจะสะสมนะคะสารอาหารอยู่ใต้ดินค่ะ ผิวของฝักนะคะจะมีสีเขียวอ่อนค่ะ ผิวของฝักจะเรียบนะคะ ฝักนะคะจะยาวประมาณ สอง นิ้วนะคะ ข้างในฝักนะคะจะมีเมล็ดอยู่ค่ะ ประมาณ สามถึงหก เมล็ดนะคะ ถั่วแปบนะคะจะมีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ แต่ที่เห็นมากๆนะคะก็จะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็สีม่วงค่ะ การรับประทานถั่วแปบนะคะ ควรปรุงให้สุกก่อนรับประทานค่ะ เมนูของถั่วแปบนะคะก็จะมีหลายเมนูเลยนะคะ เช่นนำไปผัดนะคะ นำไปลวกจิ้มค่ะ หรือว่าการต้มนะคะ แล้วนำไปซุปนะคะ ปรุงรสด้วยพริกนะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ ปรุงรสคล้ายๆกับซุปหน่อไม้นะคะ หรือว่าซุปขนุนค่ะ ผัดใส่เห็ดนะคะ ใส่แครอทนะคะ ถั่วแปบนะคะ มีสารอาหารมากมายเลยนะคะ มีโปรตีน มีวิตามินนะคะ การปลูกถั่วแปบนะคะ ก็จะใช้เมล็ดในการปลูกค่ะ ถั่วแปบนะคะ ชอบแสงแดดนะคะ ชอบแดดตลอดทั้งวันเลยค่ะถั่วแปบนะคะ อ่อนมากเลยค่ะ ถ้าถั่วแปบที่แก่นะคะ จะมีเม็ดด้านในค่ะ ลักษณะเม็ดก็จะกลมๆนะคะ นำมาต้มนะคะ มีประโยชน์มากเลยค่ะ การทานถั่วแปบนะคะ ควรทำให้สุกก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราทานดิบนะคะ ถั่วแปบนะคะจะมีสารชนิดหนึ่งค่ะ ใบของถั่วแปบนะคะ สามารถนำไปต้มนะคะ แล้วก็นำไปทำปุ๋ยหมักค่ะ บำรุงดินได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วนมากนะคะจะพบถั่วแปบนะคะ ที่ภาคอีสานนะคะ ภาคเหนือค่ะ ฝักนะคะจะมีรสหวานนะคะ กรอบค่ะ การลวกแล้วก็การผัดนะคะ ก็จะใช้เวลาไม่นานค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ใส่ในแกงส้มก็อร่อยนะคะ ลวกจิ้มนะคะ กินกับน้ำพริกต่างๆค่ะ เป็นผักอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีประโยชน์แล้วก็มีสารอาหารมากมายนะคะ ก่อนทานนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ